การตั้งลิมิตของประตูม้วนไฮสปีดระบบไฟฟ้า อันดับแรก ปลดล็อกประตูเป็น manual ตั้งลิมิตขาลง ดึงประตูลงให้สุด แล้วดูที่ขาลิมิต ขาใน คือขานี้ ขาลงว่ามันหมุนตามเข็มหรือทวนเข็ม ตัวนี้มันหมุนทวนเข็ม แล้วก็ ดันขาลิมิตเข้ามา มันจะได้ยินเสียงแต๊ก อันนี้คือขาลิมิตขาลงได้แล้ว ขาขึ้น เราเปิดประตูขึ้นให้สุดถึง stopper ที่เราตั้งไว้ แล้วหมุนลิมิตขานอกตัวนี้ เข้าไปหากับขาลิมิต จะได้ยินเสียง แต๊ก อันนี้คือลิมิตขาขึ้นเรียบร้อยได้แล้ว แล้วก็ทำการ ล็อกมอเตอร์ จบการตั้งลิมิตของประตูม้วนระบบไฟฟ้า แล้วก็ล็อกตัวล็อกขาลิมิต คือตัวนี้ หมุนเข้าให้แน่น ครับผม โอเค <laughs>